ปีหน้าให้สอนลูกเต้นในแล้วมาเอวะให้ได้สัก2 บาทเนาะ
The track, gotta check along, it's never coming back. Ooh, got a one-way ticket to the blue. ต่อชุดของ Boney M อ่ะ Boney M ทุกเพลงเลย เพลง Boney M อ่ะ By the Rivers of Babylon อ่ะอย่างพวกนั้นนะ I'm gonna take a trip to London, and it falls down in Louisiana, just about a mile from Texas, and I'm all gonna be back home. Oh, and those got the cat running, you can't be very much coming. And I'm all gonna be back home. And it falls down in Louisiana, just about a mile from Texas, gonna, and I'm all gonna be back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock later in the mood. Gonna be back home, I'm from Texas, gonna, in the mood. Gonna be. I've been standing on the fence, walk about the can run my motorcycle in the rain. And I told you not to do, but it made me life. So you said that you're gonna say you may be right, I may be crazy, but it's just a lunatic you're looking for. Should I? You may be right, I may be crazy, I know it, but it just can't be a lunatic you're looking for. Turn out the light. อย่าบังจอนะครับ Don't try to save. I know you may be right.
Ever got the thing on the crocodile rock, but the other kids were rocking round the clock. We were hopping, bobbing to the crocodile rock, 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 rocking, the sun and joking when your feet just can't keep still. I never knew me a better time, but I guess I never will. Gonna mama was Friday night. Susan wore her dress and style. Now rockin' wasn't out of sight. โอ้น่าซื่อ ฮะ มาทำไมอายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนวันจะไป ไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงเจ็บสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเคียวคราดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่วงสุขสกราวกลับมาทำไม คงจะโดนก็ทิ้งไป หรือไม่ก็เธอน่าอับอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้ว ของแก้วฉันว่าได้ไหม
โตมาดูแต่คิดนี่ผมตุ้ยแล้วหรอว่าปีกมันใหญ่หมดเลยปีก
ปีแล้วนี่ ลดมา3 กิโล
ใครง่ายหรือใครพ่อเหีย
มีไปนะ เอาเสียหน่อยกำไว้หัวข้ามไว้
อันนี้รอบเจ้าเขายังใส่ลงๆอยู่บืดก็ว่าแอมกำ
แล้วก็ชุดนี้ควรใส่แหน่
อันนี้คนเฒ่าคนแก่ประจำรุ่น
อันนี้มันเป็นสาวอยู่
มารวมไม่ยิงครับ ยกเว้นไม่ยิง มาได้แห่ตัวเก่าของหมอบเฮ้ย
โอ้ยหัวชุด
มึงต้องดูก่อนพวกนี้เลเบอร์
อ้วนไหน อ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้ว ไอ้อ้วนแต่แดง ฮะ อยู่ไหนไอ้อ้วนไม่ยิง
จะไปว่าฮะ บ่เหมือนเดิมหรือว่าอย่างไร
ไอ้สองคนนี่ไม่ได้เจอกันเมินแล้วกันเนี่ย
ถ้าอย่าง
ไม่ได้เจอกันเมินแล้วกูนี่ไม่ได้เจอกันเมินแล้ว
ไม่ได้มา
ได้
หนานซีนะครับไปทำพิธีบวงสรวงทำพิธี บูชา เจ้าของสถานที่นะครับศาลพระภูมิต่างๆนะครับเสร็จแล้วเราจะมาเริ่มทำพิธีทางศาสนา ในห้องประชุมวันนี้ในภาคเช้านี้นะครับคาดว่าเพื่อนๆที่กำลังเดินทางมาอยู่ก็คงมีหลายท่านนะครับ ในเมื่อก่อนนะครับเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะครับรอทางฝ่ายที่ไปบวงสรวงกลับมานะครับจะเริ่มทำพิธีเลยนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับเป็นวันครบรอบ แล้วนะครับ ที่นายสิงห์ก็นิมนต์ พระอาจารย์ แสดงธรรมครับแสดงธรรมเทศนาผูกหนึ่งนะครับ
แม่เลี้ยงอย่ามาจ้า
เคลียร์อยู่ เก็บเงินนะมัน เคลียร์เงินลูกน้องนะ
ป้ายเปิ้ลล้มหมดหน่อยเอามา
ไป
ไปแปลง
ไปพูดเลย
เดี๋ยวออกไปไหนไปหม้อหาอยู่เฝ้าเนี่ย
ไปพูดละ ป้ายเป้ยล้มอ่ะไผ่แปลงมั้ย
ก็เดี๋ยวจะไปจัดการครับ
ป้ายบืนแล้วจ้ะ
มหาเถรเจ้าเทพมาลัยได้สาเนกลางไกลไปสู่นรงเพื่อจังไปโยกยังพุงเพศพระวินสิตัวเจ้า ก็ไปสู่เกตโยมพิบาลนั้นพระญาโยมพิบาลหันแล้วก็ไหวพระตนแก้วเทพมาลัยแล้วจากคำไปวางกาเดเจ้าตน
รุ่นวันเย็นรุ่นซาว ปีซาวปีซาวสอง ตลอดถึงครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งได้สอน ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ท่านทั้งหลายได้มีความรู้ความสามารถประกอบกิจการงานต่างๆจบจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยรุ่นซาวรุ่นซาวสอง ท่านทั้งหลายคิดมุ่งมั่นปรารถนาอย่างใดขอ
เอาเลยเอาเลย
ปีหน้า เขาจะเอาอย่างใดอย่างนี้อย่างใด ว่ามีโรงงานหรอ
โดยในวันนี้นะครับเพื่อนๆเราก็มาร่วม กิจกรรมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอย่างมานำเสนอนะครับหลังจากรับประทานอาหารแล้วนะครับ เชิญน้องๆรับประทานอาหารด้วยนะครับด้านหลังนะครับน้องๆจากพื้นไทยนะครับ
สบายดีจ้า
ที่บ้าน โอ้ ลูกน้องตัวนี้
เอ๊ะเพื่อนเขาจะมากันเยอะไหมแต่พอมาเห็นปุ๊บมันบอกไม่ถูกอ่ะแต่กี้เพื่อนๆนั่งทำบุญเพื่อนๆที่ล่วงลับไปแล้วเนาะความรู้สึกมันแปลกกว่าทุกปีอะค่ะ
รักษานะครับหรือสารวัตรต่อยนะครับแต่ก่อนก็เป็น
คำเดียวโสดค่ะ
นักเรียนรุ่น 5/16
ชื่อทัศนีศรีบุญเรืองนะเจ้า 5/14 เจ้า ทำงานเป็นบรรณารักษ์อยู่โรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ
เบเตอร์เวย์ประเทศไทยจำกัดก็คือมิสทีนนะคะ ก็ เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ในวัยนี้ขอให้รักษาสุขภาพแล้วนะคะ
แก้วกิริยาครับเพื่อนๆก็เป็นนักกีฬาของยุพราชนะครับเนาะทั้งเล่นฟุตบอลเล่นบาสเล่นวิ่ง หลายๆอย่างนะครับเนาะนักกีฬานะครับตอนนี้ก็ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะครับผมเปิดร้านขายรถยนต์
สวัสดีครับผม ตอนนี้ไกลนะครับเรียนนี่จะที่ไปอยู่ใกล้ๆครับที่ ทำงานเป็นตำรวจอยู่ตอนนี้อยู่ ลำปาง ครับ ดีใจนะครับวันนี้ที่ได้มา พบปะเพื่อน
ได้แล้วขอบคุณครับ แนะนำตัวชื่อเสน่ห์ครับหอมสะอาดครับ 3/2 5/7
บันทึกเทป
3/2 5/7
แล้วก็
สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับผม 3/5นะครับแล้วก็ 5/6
ผมนิโรธนะครับนิโรธแก้วเนตนะครับ
ผมสุรชัยชวพันธ์นะครับ อยู่ห้อง 4/2 5/2 ครับ ตอนนี้ทำงานอยู่บริษัทไทยรถยนต์นะครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมพงศักดิ์เจริญเมืองครับ อยู่ม.1 ผมจำไม่ได้แล้วม.1 ทับอย่างเนี้ย ทับ4ว่าทับอย่างนี้ครับ แล้ว2 2/1ครับ แล้ว3/2แล้วก็4/2 5/2
ตูปรารถนานะคะแต่ก่อนนามสกุลเดียวสกุลเนาะเปลี่ยนมาเป็นกิติรัตนชัยกุลนะคะเป็นวิสัญญีพยาบาลเนาะ
ครั้งที่สองแล้วค่ะ เพื่อนๆนะวราพรนะคะเปลี่ยนนามสกุลแล้วแต่ก่อนถาวรวงศ์ตอนนี้ปัสสาถ้าเขียนไม่เป็นปัสสาวะนะคะตัดวะออก
สวัสดีค่ะตอนนี้ชื่ออาจารย์สิรินะคะอยู่ห้อง5/2ชื่อเล่นชื่อปอค่ะตอนนี้เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ห้องต่าง
ที่ออยนะเจ้าอารีรักษ์ประมาณ4เจ้าเนาะตอนนี้ขายก่อสร้างเจ้าอยู่ร้านอนันตชัยอยู่ที่นี่นะเจ้า
ผมโต้งครับ ทศพรธนามีครับ อยู่ 3/3 นะครับก็ 5/2 นะครับ ตอนนี้ก็ ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าโครงการอนุรักษ์พันธุ์ต้นไม้ของท่านนารีนนท์นะครับ
ชื่อพิญญานะเจ้าพิญญาบุญเรืองค่ะนามสกุลเหมือนเดิมแต่ว่าแต่งงานแล้วมีคนถาม
สวัสดีครับเพื่อน ก็ผมวีรพันธ์พันชัยนะครับ แต่ก่อนก็อยู่ห้องเดียวกันกับตัดดา นะครับ 5/3 นะครับแล้วก็ม.3 3/5
ชื่อจงรักเจ้านามสกุลใหม่กับพงกรนี่เนาะ ก็เป็นพยาบาลดมยาอยู่สันปะตองตอนนี้
สวัสดีเจ้า สมศรีสวัสดีเจ้า ตอนนี้เป็นครูอยู่โรงเรียนเชียงแสนพิทยาคม จังหวัดน่านเจ้า
ต่อไปลำดับนี้นะครับ ผมสุพจน์นะครับ ผมก็ใคร จำไม่ได้บ้างครับ คงจะมีบางคนก็จำได้บางคนก็จำไม่ได้นะครับ 5/3นะครับ ถ้าย้อนไปมศ1 1/5 2/1 3/4ครับ แล้วก็มา4 5/3ครับ
ครับผมชื่อพิจิตรศรีมิตานะครับ อยู่ทำงานเป็น เกษตรครับ อยู่ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่
ผมธนานิดานะครับ มีแค่คนจวนไปแอวไปแอวที่ทำงานนะครับไม่บอกให้จวนนะครับคนอยู่โรงงานฮอด บอกให้จวนไปแอวโรงงานนะครับมศ1/8นะครับ2/7 5/3/1นะครับ5/3 4/3/3
ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมพันตำรวจตรีวิเชียรพรจตุรัสนะครับ ผมวิเชียรรถไฟนะฮะวิเชียร วิเชียรพงศ์สุกลางฮะห้อง5/1ครับแล้วก็ ปัจจุบันก็ทำงานกับรถไฟอยู่ที่จังหวัดลำปาง
ผมบุญชิตนะครับชิดก็เป็นอยู่5/1แล้วก็เป็นเพื่อนของพี่เชียร2เนี่ยนะพี่เชียรรถไฟพี่เชียร
แนะนำตัวเพื่อนๆรู้จักกันเนาะ
มีเมียกี่คนลูกกี่คน
ก็อย่างระดาแนะนำไปแล้วนะชื่อเฉลิมนะครับอยู่5/3นะครับ ก็
ค่ะชื่อสุกัญญานะคะนามสกุลเดิมตอนที่อยู่5/3ก็รัตนสะอาดนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนนามสกุลเป็นศรีปณิธานค่ะทำงานอยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะโรงเรียนที่สุภาพวิทยาค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ช่วยกันให้มันเกิดงานวันนี้ได้เนาะ ขอบคุณอีกทีที่คนที่ช่วย บริจาคเงินเนาะ
ผมพูดหล่อไม่สูนะครับเมื่อกี้ออกไปโอนทั้งแรงเพราะว่าโอนเงินหลุดไว้หน้าเอาคืนเขา วันเดียวนี่ก็ยังทำอาชีพเก่าครับขายรถยนต์เก่าของเก่าขอบคุณเพื่อนๆที่หลายคนครับทุกคนนะครับที่มา
สวัสดีครับผมประวิตรบุญเรานะครับอยู่1/1 2/6 3/7 4/2 5/2
จากวิ่งมาเฝ้านะครับผม5/5นะฮะประกายโตพานุรักษ์ครับชื่อเล่นเอนะฮะ
5/3น้ำมันยังหน้าฟุตบอลมาเตะน้าฟุตบอลมาเตะเครื่องบิน อะไรอะไรเหรอ
เรียกว่า ไม่มาเนาะ
เล่นตัวเครื่องเสียงเครื่องอย่างประเทศนี่
แม่ฮ่องสอน
มาจากแม่ฮ่องสอน
องค์การโทรศัพท์ลำพูน
Trying to please me.
ของเด่นชุ่มศักดิ์ ว่าแล้วที่ไหนครับ นี่อันนี้ศักดิ์เจริญเมืองมาเชียงใหม่เนาะ
สารวัตรต่อย ขออนุญาตรายงานตัวนะครับ ไฟแจ้งขนาด <laughs> พอบักไข่หันนะครับ ต่อไปเราจะเริ่มงานเป็นทางการนะฮะสำหรับการเปิดงาน สังสรรค์นะศิษย์เก่ายุพราชรุ่นบานเย็นซาวซาวสองนะครับหรือสปิริต ครั้งที่10นะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตเริ่มพิธีการตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปครับ ลำดับต่อไปผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณบุญถนอมพิสูจน์นะครับ ประธานจัดงาน สปิริตบานเย็นซาวซาวสองครั้งที่10นะครับขึ้นมากล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติครูบาอาจารย์รวมทั้ง เพื่อนเพื่อน แล้วก็ครอบครัวนะครับเรียนเชิญคุณบุญถนอมครับ